บรรยากาศวันนี้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวนสินค้า เจ็ดสองห้า นะครับ หลีกอยู่ที่รางสองนะครับ หลีกให้กับขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง นะครับ ต้นทางหัวหินไปทางกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก เดี๋ยวแอดจะโดยสารขบวน สองหกสอง ขบวนนี้นะครับ ไปลงนครปฐมโอ้แอดมิน โดยสารขบวนนี้นะครับ ไปนครปฐมนะครับ